แจ็คพอต เกมที่จะสะสมยอดขายส่วนหนึ่งเข้าเป็นรางวัลรวม และเปิดโอกาสให้ผู้เล่นมีโอกาสชนะรางวัลมากขึ้น จะรับตั๋วแจ็คพอตได้อย่างไร ผู้เล่นจะต้องซื้อจำนวนหนึ่งสำหรับ สามดี หรือ สองดี หรือ หนึ่งดี เพื่อรับหมายเลขแจ็คพอตสุ่มฟรีที่สร้างโดยระบบ จะมีรางวัลเริ่มต้นอย่างน้อย สิบ ล้านบาท ส่วนหนึ่งของยอดขายสะสมเพื่อเป็นรางวัลสุดท้าย โดยจะมีเลขธรรมดา หก ตัวและ Powerball รวม เจ็ด ตัว โดยจะจับสลากผ่านการถ่ายทอดสด เพื่อรับรางวัลผู้เล่นจะต้องมีหมายเลขอย่างน้อย สี่ ตัวเหมือนกับหมายเลขออกรางวัลสด ตัวอย่างเช่น รางวัลวันนี้คือ สิบ ล้านบาท และหมายเลขจับรางวัลคือ สามหนึ่งหกเจ็ดเก้าศูนย์ห้า สี่หมายเลขที่ชนะเป็นของแจ็คพอต สี่ดี รางวัลรวม สามหมื่น บาท จำนวนเงินรางวัลคงที่ หากมี ห้า หมายเลขที่ชนะจะนับเป็นแจ็คพอต ห้าดี และเงินรางวัลรวม สามแสน บาท จำนวนเงินรางวัลคงที่ หากมี หก หมายเลขที่ชนะจะนับเป็นแจ็คพอต หกดี และเงินรางวัลรวม หนึ่ง ล้านบาท จำนวนเงินรางวัลคงที่ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหมายเลขที่ชนะคือ เจ็ด และมีผู้ชนะ สอง คน รางวัลทั้งหมดในแจ็คพอตพูลจะถูกแบ่งออกเป็นสอง ซึ่งหมายความว่าผู้ชนะแต่ละคนจะได้รับรางวัล ห้า ล้านบาท แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชนะเพียงคนเดียว ยินดีด้วย คุณจะได้รับรางวัลทั้งหมดในแจ็คพอตพูล